ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยาง ทางภาคใต้ ทุกท่านนะครับที่จังหวัดที่ถูก อุทกภัยในขณะนี้ กับผม สังเวียนทศห้อยนะครับบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งดูแล เรื่องสวัสดิการพี่น้องชาวสวนยาง คือมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บห้า ผมอยากเรียนพี่น้อง ที่ได้ รับอุทกภัยในครั้งนี้ ซึ่งการยางเรามีสวัสดิการที่ดูแลพี่น้องชาวสวนยาง ถ้าหากว่าพี่น้องชาวสวนยาง ที่ได้รับ ที่เกิดอุทกภัยนะครับเกิด ในสวนยางของท่านเกิดความเสียหาย ตั้งแต่ยี่สิบต้นขึ้นไป คำว่าเสียหายนี้ก็คือทาง เจ้าหน้าที่กยท นะครับจะออกไป ดูแลนะครับเพื่อถ้าเกิดท่านเกิดความเสียหายนะยี่สิบต้นขึ้นไป ก็จะได้รับการช่วยเหลือ พี่น้องชาวสวนยางนะครับรายละ สามพัน บาท ซึ่งเป็น ระเบียบนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายของกยท ที่ดูแลพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ถ้าหากว่าท่านที่จะได้รับ สิทธิ์นะครับในการช่วยเหลือนี้นะครับพี่น้องชาวสวนยางนั้นต้องขึ้นทะเบียน กับการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็คือเจ้าของสวนหนึ่งท่านก็คือหากว่ามีใครใครได้ขึ้นทะเบียน กับการยางแห่งประเทศไทยท่านก็จะได้รับสวัสดิการ ฉะนั้นให้พี่น้องชาวสวนยางที่ได้รับอุทกภัยในครั้งนี้ ท่านสามารถไปติดต่อกับการยางแห่งประเทศไทย ทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นสาขาไม่ว่าจะเป็น จังหวัดนะครับที่ท่านอยู่ใกล้เคียง ประเด็น ของการดูแลพี่น้องชาวสวนยางนี้ ทางการยางแห่งประเทศไทยก็เป็นห่วงนะครับก็ขึ้นอยู่กับ นโยบายว่าถ้าจะมีการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาเพิ่มจากนี้เราก็ต้องมาคุยกันว่า พี่น้องชาวสวนยาง ที่ได้รับ อุทกภัยครั้งนี้ว่าเราจะเยียวยากันยังไงเพิ่มเติม แต่ในประเด็นที่กฎหมายแล้วก็ระเบียบกำหนดมานี้ก็คือ เราจะดูแลเรื่องสวัสดิการให้กับพี่น้องชาว สวนยาง รายละ สามพัน บาท ส่วนเรื่องสวัสดิการอื่นๆนะครับที่ เราได้ดูแลพี่น้องชาวสวนยางอยู่นั้นก็คือ ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงหลังจาก เยียวยาอุทกภัยในครั้งนี้พี่น้องบอกว่า ถ้ากรีดยางไม่ได้ท่านอยากจะทำอาชีพเสริม เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ก็ยังสามารถ กู้เงินจากสวัสดิการในสี่สิบเก้าวงเล็บห้าของเรานี้ได้อีก รายละ ห้าหมื่น บาท ในประเด็นนี้ก็ขอให้ท่านนั้นติดต่อกับการยางแห่งประเทศไทยที่ท่านอยู่ใกล้ที่สุด ส่วนเรื่องสวัสดิการเรื่อง การประกันอุบัติเหตุ ต่างๆนั้นก็ยังคุ้มครองกันอยู่เหมือนเดิม พี่น้องชาวสวนยางประสบอุบัติเหตุทางการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็ยังดูแลพี่น้องอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นบาทพร้อมด้วย เงินของการยางอีก สามพัน บาทก็คือ ห้าแสนสามหมื่นสามพัน บาท ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ทางรถจักรยานยนต์ก็ยังดูแลพี่น้อง รวมทั้งการยางด้วยก็คือ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าพี่น้อง เสียชีวิตทุกกรณีนะครับทางการยาง ก็ยังดูแลพี่น้องอีกรายละ สามพัน สามหมื่นสามพัน บาท ฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดนะครับที่ ได้รับอุทกภัยครั้งนี้ถ้าหากได้รับความเดือดร้อนท่านก็ติดต่อที่ การยางแห่งประเทศไทย ทุกสาขานะครับที่ อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับซึ่ง ด้วยความเป็นห่วงนะครับจากคณะผู้บริหารของการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็ถ้าหากว่าท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อได้ที่การยางแห่งประเทศไทยทั้ง สาขาทั้งเขตและก็ทั้งส่วนกลางด้วยนะครับขอบคุณมากครับ